วันนี้มาฟังเรื่องเล่าจากหนังสือ โลกนี้ไม่ได้มีคำตอบเดียว เรื่องกระดาษหน้าที่ว่างเปล่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Podcast นักเล่าในตำนาน Channel ที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องเล่าดีๆมีสาระและก็ให้แง่คิดที่สำคัญนะครับ ไม่รบกวนเวลาคุณมากจนเกินไปสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่ผมค่อนข้างชื่นชอบเอามากๆเลยในหนังสือที่มีชื่อว่าโลกนี้ไม่ได้มีคำตอบเดียวของพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์นะครับผมเรื่องนี้เขาให้ชื่อในหนังสือว่ากระดาษหน้าที่ว่างครับ เดี๋ยวผมขอจะเป็นการอ่านให้กับผู้ฟังได้ฟังกันเลยนะครับเมื่อก่อนครับพี่ตุ้มนะครับได้ไปบรรยายที่ปตทสผนะครับก่อนบรรยายก็ได้มีโอกาสไปนั่งรับประทานอาหารกลางวันกับคุณพงศธรทวีสินหรือพี่ช้างครับ ซี อี โอ ของปตทสผแล้วก็เพิ่งรู้ว่าท่านนะครับอ่านคอลัมน์นี้เป็นประจำซึ่งเป็นคอลัมน์ของพี่ตุ้มนั่นเองคุยกันหลายเรื่องครับมีช่วงหนึ่งเป็นเรื่องเบาๆคือเรื่องวัฒนธรรมองค์กร พี่ช้างครับเคยทำงานกับบริษัทต่างชาติมาก่อนเขาจึงติดวัฒนธรรมองค์กรหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นกันตรงๆหรือวัฒนธรรมองค์กรการดื่มกาแฟฝรั่งครับดื่มกาแฟเหมือนเป็นน้ำเปล่า และกาแฟที่เขาดื่มเนี่ยจะจืดมากไม่เข้มข้นเหมือนที่คนไทยคุ้นเคยใครที่ไปต่างประเทศบ่อยๆจะเข้าใจได้เลย นอกจากนั้นครับเขาก็ยังคุ้นเคยกับการที่มีกาแฟหลังห้องประชุม หรือในที่แท่นขุดน้ำมันเองนะครับเครื่องชงกาแฟเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเชื่อไหมครับว่าตอนที่เครื่องชงกาแฟราคาเป็นแสนที่แท่นขุดน้ำมันเขามีเครื่องชงกาแฟประจำการวันไหนเครื่องชงกาแฟเสียเนี่ย บริษัทขุดเจาะน้ำมันจะถือเป็นเรื่องใหญ่มากเป็นระดับวาระแห่งชาติเลยต้องตามช่างซ่อมเครื่องชงกาแฟขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปซ่อมโดยด่วนเพราะถือเป็นงานพักผ่อนโดยไม่กี่อย่างของคนที่อยู่บนแท่นนั้นนะครับซึ่งมองไปทางไหนก็เห็นแต่ทะเลและท้องฟ้าไม่ได้ดื่มกาแฟสัก สองสาม วันเนี่ยเครียดตายแน่เลย ความเคยชินที่เกิดจากวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยใครที่อยู่นานๆมักจะติดเป็นนิสัยโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับอย่างที่พี่ตุ้มเองครับก็เคยอยู่ที่มติชนมาอย่างยาวนานสิ่งที่ติดตัวจนถึงวันนี้ก็คือเรื่องกระดาษสองหน้า การที่พี่ตุ้มเขาเป็นนักข่าวประชาชาติธุรกิจในยุคที่พิมพ์ดีด ตัวเองครับก็ไปพิมพ์ไม่เป็นครับต้องมาหัดพิมพ์ต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กเขียนข่าวอยู่แต่มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับชื่อว่านกเธอพิมพ์ระบบสัมผัสเร็วมากจนน่าอิจฉา พี่ตุ้มก็เลยแอบแอบไปให้นกช่วยพิมพ์ข่าวให้พี่ชลิตบกในตอนนั้นนะครับ ก็คอยจับตามองเมื่อไหร่จะเห็นก็จะโดนโวยวายทุกทีเพราะเขารู้ว่า พี่ตุ้มไม่ยอมลำบากพิมพ์เอง กว่าจะพิมพ์คล่องครับใช้เวลานานมากเลยสุดท้ายครับต้องหัดพิมพ์สองนิ้วไปเรื่อยๆจนคล่องแต่การพิมพ์ข่าวด้วยพิมพ์ดีดนั้นถ้าพิมพ์สัมผัสหรือพิมพ์รีไรท์ใหม่เนี่ยเราจะต้องทิ้งกระดาษแผ่นเดิมและพิมพ์ใหม่ ถ้าใช้กระดาษใหม่จะเปลืองกระดาษมากเลยครับที่กองบรรณาธิการในยุคนั้นจึงได้รับข่าวประชาสัมพันธ์จากหน่วยงานต่างๆเป็นกระดาษ ด้านหน้าเป็นข้อความแต่ด้านหลังว่างเปล่า เราจะมีตะกร้าใส่เอกสารประชาสัมพันธ์เก่าๆนักข่าวจะใช้ด้านหลังนะครับผมของเอกสารที่ยังเป็นขาวสะอาดอยู่เนี่ยมาเป็นกระดาษพิมพ์ข่าวกระดาษใหม่ๆแทบไม่ได้ใช้เลย พี่ตุ้มก็ทำแบบนี้ครับมาอย่างยาวนานจนติดมาเป็นนิสัย จนถึงวันนี้ครับทิ้งกระดาษเอกสารต่างๆยากมากถ้ายังมีพื้นที่ว่างเปล่าอยู่ด้านหลังเนี่ยจะรู้สึกว่าเสียดายมากเลยรู้สึกว่ายังใช้งานได้อีกและแปลกมากกว่าทุกครั้งที่ใช้งานกระดาษใหม่ครับ พี่ตุ้มจะใช้อย่างระมัดระวังเขียนอะไรก็ เรียบร้อยจะปริ้นก็เสียดายไม่เหมือนเขียนบนกระดาษที่ใช้แล้วไปหน้าหนึ่งจะเขียนอะไรมั่วๆได้เต็มที่ไม่ต้องระมัดระวังมากเพราะคิดดีๆแล้วหลายเรื่องของพี่ตุ้มเองอ่ะมาจากกระดาษหน้าที่สองเขียนมั่วๆไปเรื่อยไม่กลัวว่าจะเปลืองกระดาษนั่นเองเป็นบรรยากาศเหมือนอยู่กับคนที่คุ้นเคยไม่ต้องวางฟอร์มมากอยากพูดอะไรก็พูดอยากเขียนอะไรก็เขียน เวลาที่ใครมองเห็นความไร้ค่าของกระดาษด้านที่ใช้งานแล้วเนี่ยผมจะมองเห็นสีขาวของกระดาษที่ยังไม่ได้ใช้เสมอ โลกนี้ก็มีหลายมุมมองให้มองนะครับชีวิตก็เช่นกันทุกคนมีทั้งด้านดีและไม่ดีอยู่ที่เราจะเลือกมุมมองไหนอีกมุมหนึ่งชีวิตของเราก็เหมือนกับหน้ากระดาษที่ใช้แล้วและยังไม่ได้ใช้หน้าที่ใช้แล้วเนี่ยเหมือนกับอดีตครับ กระดาษขาวเนี่ยเหมือนอนาคตอดีตเนี่ยเราแก้ไขมันไม่ได้แต่อนาคตเนี่ยเราเขียนมันใหม่ได้ ถ้ามองแต่กระดาษที่ใช้แล้วเนี่ยเราจะปราศจากความหวังแต่ถ้ามองพื้นที่กระดาษสีขาวอีกหน้าหนึ่งเราก็จะมีความหวังครับ หลังจากที่คุยกับพี่ช้างครับ ซี อี โอ จบก็ถึงเวลาที่ต้องพูดบรรยายครับตอนที่รับปากมาอย่างพี่ตุ้มเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นงานอะไร แต่พอเห็นโปรแกรมงานแล้วก็ต้องตกใจครับเพราะเขาจัดชื่องานว่า Enterprise Day สองพัน สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งเป็นงานใหญ่มากวิทยากรที่ขึ้นในวันนั้นนะครับเป็นจากต่างชาติทั้งหมดมาทั้งจาก Google Cloud นะครับและบริษัทที่เป็นดิจิตอล พี่ตุ้มเองครับเป็นคนไทยคนเดียวในงานวันนั้นครับ แล้วก็เป็นคนไทยที่อนาล็อกมากๆด้วยก่อนขึ้นเวทีนะครับก็แอบไปดูที่ห้องประชุมก่อนอยากรู้ว่าบรรยากาศเป็นยังไงเห็นว่าเป็นมีคนฟังนะครับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนแต่มีเก้าอี้เกือบสี่ร้อยตัว จำได้ว่าครับน้องทีมงานบอกว่ามีคนลงทะเบียนฟังเต็มห้องเลย แต่ตามประสบการณ์ที่พี่ตุ้มนี่เคยเจอมานะครับคนที่ลงมาเนี่ยจะมาฟังจริงจะเหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละเขาก็ทำใจไว้แล้วแต่ที่เห็นเนี่ยมันก็น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เขาเลยคิดว่าจะปรับวิธีการเล่าเรื่องให้เข้ากับจำนวนคน ช่วงก่อนขึ้นเวทีมีการฉาย วี ที อาร์ ของบริษัทคนเริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆจนเกือบจะเต็มห้อง ก็รู้สึกในใจว่าค่อยยังชั่ว พี่ตุ้มก็เลยเริ่มด้วยการบอกคนฟังว่าเพื่อให้เข้ากับวิทยากรที่บรรยายไปก่อนหน้านี้ผมขอบรรยายเป็นภาษาอังกฤษ พูดเล่นครับ จบการบรรยายครับ พี่ตุ้มลงจากเวทีด้วยความปลาบปลื้ม แกล้งถามแพนครับ ซึ่งเป็นผู้ช่วยของพี่ตุ้มว่า ทำไมคนเข้าฟังเยอะจัง ถามทั้งๆที่ก็รู้นะครับว่าเธอไม่รู้หรอก ก็ว่าจะได้คำตอบที่ได้คำชมว่าพูดดีมีแฟนคลับเยอะไง ถึงมีคนเข้ามาฟังเยอะ แต่แพนครับ ก็เป็นคนที่อยู่ในโลกของเหตุผลมากกว่าความจริง เธอก็นิก เธอก็คิดขึ้นนิดนึง แล้วก็ตอบว่า น่าจะเป็นเพราะว่าทั้งงานเนี่ยมีช่วงเดียวที่เป็นคนไทยบรรยายนะคะ ครับผม เหมือนดอกไม้บานเจอน้ำร้อนลวกเลยทีเดียว แม้ความจริงจะเป็นสิ่งที่ดี แต่บางทีเราก็ไม่ต้องการความจริงทุกครั้งไป ใช่ไหมครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับผมเนี่ยได้ทั้งการติดตลกเล็กๆน้อยๆนะครับ ตอนท้ายของพี่ตุ้มเอง แล้วก็เรื่องราวของกระดาษหน้าว่างเปล่านะครับ ที่สอนให้ข้อคิดเป็นอย่างดีเลย ที่ชี้ให้เรามองเห็นถึงอนาคต แล้วก็อดีต ที่เป็นตัวแทนของกระดาษนะครับ ที่ถูกใช้แล้ว ที่ซึ่งเราไม่สามารถไปแก้ไขมันได้ แต่กระดาษหน้าว่างเปล่านะครับ เป็นสิ่งที่เป็นอนาคต ซึ่งเราสามารถที่จะสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้นะครับ มันก็อยู่ที่มุมมองของคนจริงๆนะครับ ว่าเราจะมองในมุมไหน ถ้าเรามัวแต่มองอดีตที่มันแก้ไขไม่ได้แล้วก็มัวแต่ไปจมอยู่กับมันเนี่ย ก็ไม่มีทางที่จะสามารถให้เราสร้างอนาคตในบนกระดาษสีขาวใหม่นะครับ ที่มีอยู่เต็มไปหมดเนี่ยอีกได้เลย ก็อยากให้เรื่องนี้ครับฝากเป็นข้อคิดให้กับทุกคนที่ได้มาฟังว่าครับผม ถ้าชอบเรื่องนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel ของผมไว้ แล้วจะมาเจอกับเรื่องเล่าดีๆมีสาระในทุกๆสัปดาห์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ